สวัสดีครับ ฝรั่งเวลาไปรับประทานอาหารที่ภัตตาคารมีระดับ ไม่ชอบรีบร้อนสั่งและรับประทานอาหาร เขาชอบนั่งนานเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศและรับประทานช้าๆ รวมทั้งใช้เวลาในการเลือกอาหารนะครับ บริกรทุกคนควรจะทราบไว้นะครับ พอฝรั่งนั่งลงแล้ว ไม่ต้องยืนใกล้ๆ เพื่อรอรับการสั่งอาหาร แต่ควรปล่อยให้ลูกค้าอ่านรายการอาหารสักพักหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะพูดว่า I'll be back in a moment to take your order. อีกครั้งหนึ่งครับ I'll be back in a moment to take your order. มีความหมายว่า อีกสักครู่ผมจะกลับมาเพื่อรับสั่งอาหารของคุณ I'll be back ย่อมาจาก I will be back หรือผมจะกลับมา In a moment มีความหมายว่าในเวลาสั้น อีกสักครู่ และ to take your order แปลว่า เพื่อรับสั่งอาหารของคุณ I'll be back in a moment to take your order. ใช้ I'll come back แทน I'll be back ก็ได้ครับ คือ I'll come back in a moment to take your order. I'll come back in a moment to take your order. เลือกใช้ได้ตามใจเลยนะครับ